ยำลูกชิ้นหมูเด้งแซ่บๆจ้ะยำเองแซ่บๆ มาได้จ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันได้จ้ะ อันนี้เพิ่งเอาไม้มาติดได้ยินเสียงบ่ ใครเข้ามาทักทายได้นะคะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ยำก่อน ยำแบบแซ่บๆเลย จาน ใส่ตะเกียบด้วยจ้ะ แครอท น้ำยำ แซ่บมาก มีแครอท ใบขึ้นช่าย อันนี้ทำถ่ายรูปเนาะ ทำถ่ายรูปลงเมนู เสร็จแล้วก็ได้มากินได้จ้ะ ถ่ายรูปเสร็จก็เอามากินต่อเลย น้ำยำแบบแซ่บๆ อร่อยมากเลย สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายได้ค่ะ กินยำลูกชิ้นหมูเด้ง แซ่บๆ วันนี้จัดจานสวยนะ เดี๋ยวอีกกะละมัง ยำเองแบบแซ่บๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายได้ค่ะ กินยำลูกชิ้นแซ่บๆนะจ้า มีความรู้สึกว่าคือสิเป็นหวัดเนี่ยจ้ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ปวดหัว คือสิเป็นหวัดเนาะ ก็เลยอยากกินอะไรแบบที่มันแซ่บๆจ้ะ อร่อย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศมันเปลี่ยน เหมือนจะเป็นหวัด ก็เลยอยากกินอะไรที่มันแบบแซ่บๆ กินแบบแซ่บๆแก้หวัด อร่อย เผ็ดๆแซ่บๆ น้ำเปล่า มาจ้า สวัสดีค่ะ 16 ท่าน น่ากิน มาจ้า แซ่บๆจ้า ซดน้ำยำเลย ยำลูกชิ้น เราจะเอาผักไปลวกหรือว่ายำผักสดก็ได้จ้ะ กะหล่ำปี ถ้าอยากกินลูกชิ้นที่เจ๊กินอยู่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวทิ้งพิกัดการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะจ๊ะ แล้วก็ชุดสวยๆนี่จ้า ใครสนใจเข้าไปเบิ่งได้จ้ะ ของ Shopee เนาะ เจ๊รวมไว้ที่ Shopee วิดีโอจ้ะ มีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อ กะสิรวมไว้อยู่หั้นเด้อพี่น้อง สนใจสินค้าแล้วก็สั่งซื้อได้จ้ะ มาจ้า แซ่บๆ น้ำยำแซ่บๆ จานนี้ทำถ่ายรูปลงงานที่ Delivery เนาะ อีเก็ต ถ้าพี่น้องอยากจะลองกินลองชิมก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะจ๊ะ อร่อย ถ้าไม่อยากทำเอง ไม่อยากยำเอง ก็สั่งได้จ้ะ Delivery เนาะ ในแอป eGet จ้ะพี่น้อง อันนี้ทำถ่ายรูปลงเมนู ทำเสร็จก็เอามากินแซ่บๆ ยำแบบแซ่บมาก ยำเป็นกะละมังเลย ทำงานเสร็จก็กินต่อเลยจ้า มาจ้ะ หอมแขก อันนี้ติดไมค์ ไม่แน่ใจว่ามีเสียงดังไหมเนาะ ไม่ได้ใช้นานแล้วจ้ะ ต้องขออภัยนะจ๊ะกินดึกหน่อยวันนี้ กว่าจะทำงานเสร็จจ้ะ เผ็ดจัดจ้าน อร่อย หายหวัดเลย ทำขายก็รสชาตินี้เลยจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน หวานนิดๆไม่หวานมาก เน้นแบบแซ่บ อร่อย อันนี้ก็ปิดร้านแล้วจ้ะน่าจะ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วเนาะ ชามเบ้อเร่อ กินหมดนี่อิ่มเลย ผักยำก็มีหอมแขก กะหล่ำปี ขึ้นฉ่าย แครอท มะเขือเทศ แต่วันนี้มะเขือเทศหมด ไม่ได้ใส่จ้ะ แล้วแต่ชอบใครไม่ใส่ก็ได้ เผ็ดจริงหายหวัด ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตื่นตอนเช้ามาเหมือนจะเป็นหวัด จัดยำแบบแซ่บๆเผ็ดๆหายหวัดเลยทีนี้ แซ่บมาก อิ่มแล้วล่ะจ้ะ เต็มชามเลย เอามากินยำลูกชิ้นแซ่บๆนะจ๊ะ ต่างจังหวัดน่าจะหนาวแล้วเนาะ น่าจะเย็นๆแล้ว ใครอยู่ที่ไหนบ้าง ทักทายได้นะคะ อากาศเป็นยังไงบ้าง เย็นยัง หนาวหรือยังจ้า แซ่บ แต่อิ่มละ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆ ไลฟ์นี้ก็เอาไว้สั้นๆจ้ะเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ไปแล้วฝันดีจ้าทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะ